สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผมเว็บครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened อ่าวันนี้เราก็มากับลุคใหม่นะ ปัดผมขึ้นเปลี่ยนสูตรครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะ แล้วก็มาอยู่กันที่ร้าน Weasley ครับอ่าร้านของแฝด Weasley นั่นเองนะ เพราะว่าไม่รู้จะเล่น deck อะไรเราก็เลยไปขุด โคของ Weasley ขึ้นมาดูครับอ่าแล้วก็ได้อัปเกรดอันนี้มานะ เพราะว่ามันมีแฮกิตบวกสองครับ ก็ลองอัพดูแล้วเราได้กลอม จริงๆตัวนี้เนี่ยมันอ่านว่ากอพีเนาะผมไปฟังเสียงในหนังมาเนี่ยมันเป็นกรอพีนะอ่าหรืออาจจะเป็นกรอป อะไรเงี้ย ก็คือแฮกิตบวกสองกอบวกหนึ่งเนาะแล้วก็มีการ์ดน่าสนใจมากมายครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเอามาจัด deck ที่ เล่นแบบเน้น tempo ด้วย Companion เนาะเพราะว่า Weasley เนี่ย Companion มันจะวนมาให้ใช้รัวๆเนาะใช้ Companion ได้มากกว่า deck อื่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ Companion มันได้บวกเลเวลหรือว่าเป็นตัวที่มันค่อนข้างจะน่ารำคาญอะไรเงี้ยมันก็จะยิ่งเก่งนะ อย่างเจ้าตัวกอปี้เนี่ย ก็เลเวลเยอะ ยิ่งอึดอ่าเคลียร์ยากมาก แปดร้อยยี่สิบสี่ นะ อึดกว่าโกเลมผม สอง เท่า เออ แต่โกเลมมี สอง ตัว <laughs> รอน Weasley ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบ ต้องเอาไอวี่มาลบ หรือว่าต้องอินเฟตัสยกอะไรเงี้ย stun อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่ามันรวบมอนแล้วมันพุ่งชนอะไรเงี้ยทำ damage ได้ดีมากครับ รวมถึงรูเบียสแฮกิตเนี่ยก็เหมือนเพิ่มเลือดให้เรามาอีกเกือบ สี่ร้อย หน่วยเลยเนาะอ่าเราวิ่งได้ด้วยอ่าเพิ่ม move ให้ แล้วก็พุ่งชนได้อีกอะไรเงี้ย ซึ่ง สาม อันเนี้ยอันไหนวนมาอีกฝ่ายก็รำคาญทั้ง สาม อันครับอ่าแล้วพอทีนี้เนี่ย Weasley twins เนี่ย ในมุมมองผมเนี่ยเอาไปเล่นกับดูโอจะได้ดีเนาะพอเราได้บวกโปเตโก้ทาทูลุมมาด้วยเนี่ยก็ดีเลยครับ เอามาสร้างเกราะให้เพื่อนได้ หรือไม่ก็สร้างเกราะให้ตัวเองตอนชุบเพื่อนอะไรเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดที่ใส่มาก็จะเน้นไปที่เอ่อการ์ดที่บวกเลเวลมา เพราะว่ามันเก่งแล้วก็การ์ดที่เอาไปเล่นในดูโอได้ดีเนาะอย่างอินเฟตัสครับ The Monster Book of Monster ได้บวกเลเวลอ่ามา combo คู่กับบอมพติกบอมบ็อกแล้วก็โปเตโต้ไอ เพียทอทัมโลโกมาโตอ่า ใบนี้ก็คู่กับระเบิดได้ดี เอามากดดันบอร์ดได้เนาะเอ็กเพลเรมัสเอามาเพียงเพราะแค่ว่ามันเป็น spell ที่ดีครับ แล้วได้บวกเลเวลด้วย นี้อธิบายไปแล้ว แล้วก็กาเซียสได้บวกสองครับอ่าใบนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้เคยเล่นเท่าไหร่นะ ก็เลยเอามาใช้ดูครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จริงๆ จะใส่การ์ด spell ทำ damage เพิ่มก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้เนาะแต่ว่าเรามี monster บุกแผงหน้าแล้ว เรามีการ์ดเคลียร์มอนแล้วก็คือกาเซียสเนาะมีการ์ดทำ damage ใส่อีกฝ่ายโดยตรงมีการ์ด stun แล้วผมก็เลยมองว่าอ่ะอีก การ์ดหนึ่งที่เราอาจจะขาดไปก็คือการ์ด move ครับ นอกเหนือจากแฮกริดเนี่ย ก็เลยใส่ Golden Snitch เข้ามาเพราะว่าได้ทั้ง move ได้ทั้ง mana เนาะอ่าเอามาเหมือน cycle card อะไรอย่างงี้ครับ ก็จะเป็น deck ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันในดูโอเลยว่าจะเล่นออกมาได้เป็นยังไงนะ มาครับ เราก็อยู่กันที่ rank Platinum นะ เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย เวลาจะไต่ rank อะไรเงี้ยผมก็ไปเล่นเน้นที่โซโล่เนาะดูโอนี่เอามาเล่นกับเพื่อนขำๆครับ แต่คนส่วนใหญ่จะชอบไต่ดูโอกันมากกว่าเนาะอาจจะว่ามีเพื่อนเล่นด้วยอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันอาจจะมี combo มีอะไรต่างๆ ที่สามารถเล่นคู่กันได้ง่ายกว่าโซโล่เนาะโซโล่เนี่ยวัดการ์ดกันตัวต่อตัวไปเลยอะไรเงี้ยเนาะอ่าเราคู่กับสาวสวยฮะ โอ้แล้วฝั่งนู้นเป็นเบลาติกคนหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่า ผมว่ากดดันหน้าบอร์ดเลยนะเขาน่าจะเป็นแฮร์รี่ครับ คนหนึงเป็นแฮร์รี่ คนหนึงเป็นไอ้นี่นะ โอ้โหแล้วเวทเขาแรงจัดไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาก็เสียเวทไปแล้วนะ ผมไม่ให้ฟักง่ายๆขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวมาตีมักกอนนาเกาก่อนครับ ไข่เขาปิวไปแล้วนะเจ็ดมานา เดินหนีครับ อันนี้เร่งไข่มุมแกเซียสหน่อยสิปึ๊บปึ๊บโอเค อันนั้นโดนนะครับ กดนี่หน่อย แล้วเราก็ปล่อยรอนไปเลยครับ ไป tempo board นะ เอาโกเลมแทงคาซันด้าให้ด้วยครับ แล้วเราก็วางบอมไปนะ โอเค โกเลมเรายังอยู่ตัวหนึ่งครับ อีกฝ่ายเจ็บคู่นะอย่างนี้ ส่งบุ๊กไปกัดครับ ไม่ให้ปักง่ายๆนะ แล้วก็ขัดด้วย โอ้โห แล้วฝั่งเราเล่นวิดแบงได้ดีมากครับเขายืนคู่กัน อืม เสียดาย อืม เอ้า ล่วงรถก่อน กำลังสนุกเลย แต่ดูเวทอีกฝ่าย ไออินเฟนดิโอเขาดูแรงๆนะเนี่ย เดี๋ยวผมไปตายให้เพื่อนก่อนเลยครับ ยืนหน้าเลย แล้วทำไมเพื่อนมายืนกับเราล่ะ เพื่อนไม่ควรมายืนกับเรานะฮะ เดี๋ยวจะตายคู่เอา โอเค ฝั่งนู้นล้ม ฝั่งเราล้มครับ ไม่แย่นะอย่างนี้ กดดันบอร์ดไปอีกครับ เพื่อนเราโดน ชื่ออะไรนะกอล์ฟ เล็งอย่างเดียวนะตอนนี้ เอาเราเอาส่งไปบ้างครับ โอ้เพื่อนเราเน้นคนบนครับ ส่วนคนบนก็เน้นเรานะ พอครับ เดินมาวางโกเลมให้เพื่อนรัวๆนะ เราได้รอนมาเป็นตัวต่อไปครับ เราไม่ให้เราไม่ให้ชุบไข่ง่ายๆนะ เพื่อนเราต้องตายหนึ่งคน ไม่ว่าใครก็ตายต้องตายหนึ่งคนนะฮะ ตอนนี้ โอเคแต่ไม่ต้องตายแล้ว เราชนะแล้ว ถ้าเมื่อกี้เราตายพร้อมกันเนี่ยไม่ดีเลยนะ เออ จริงๆผมมองว่าเวลาเล่นดูโอเนี่ย อย่าพยายามรักษาชีวิตมากเกินไปครับ อ่า จังหวะไหนตายได้หรือว่า เอ่อ ดึง tempo ด้วยการตายได้ก็ตายไปก็ได้นะ เออ ตายไปเนี่ยมันได้สิบ mana ด้วยนะ ใช้ mana ให้หมดปุ๊บ จับกะจังหวะตายปุ๊บ แล้วก็ลุกขึ้นมาสิบ mana เต็มไล่ต่ออะไรเงี้ย ทำแบบนั้นดีกว่านะ เออ รักษาชีวิตมากๆเนี่ยกลายเป็นว่าตายพร้อมกันแพ้ครับ <laughs> สมมติว่าเราฆ่าอีกฝ่ายสลับกันไปสลับกันมาได้ใช่ไหม อีกฝ่ายชุบได้สองครั้ง ก็ถือว่าเป็นคนละสามชีวิตอะไรเงี้ย ก็แปลว่าเขามีหกชีวิต แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ตายเลยแล้วเรามาตายพร้อมกันทีเดียวเนี่ย เรามีกันแค่คนละชีวิตนะฮะ <laughs> ก็คือหกต่อสองเลยนะ เออ เพราะฉะนั้น จังหวะการตายนี่สำคัญมากในดูโอนะ อย่ายื้อมากครับ ผลัดกันตายดีกว่านะ โอเค มาดูกันเกมที่สองครับ อันนี้เป็น เจอกับเบลล่านะ มีแมวมา ผมเดินขึ้นกดบันบอร์ดเหมือนเดิมนะ โอ้ย มีอาดาวาคนนึงครับ แต่อาดาวาก็ไม่สนนะจังหวะนี้ จะใช้ เดี๋ยวเราก็ส่งมันตะบุ๊กไปอีกครับ เฮ้ย อาดาวาตัวใหญ่ขนาดนั้นไม่ตายนะเพื่อน ผม tempo ต่อไปเลยครับ ไม่รอนะ Companion เราชนะอยู่แล้วไง เป็นสนิทก่อนครับ Golden Snitch ลูกแรกผมไปไหนอ่ะ เพื่อนเก็บไปหรือว่าอะไร นี่ครับ ยกรอนด้วยแล้วก็อันนี้ด้วยนะ ยก ชื่ออะไรนะ อ้าวโอเค เดดิเตอร์ ส่งมันเตอร์บุ๊กไปไล่กัดเขาก่อนครับ อ่า แฮกริดเรามาแล้วนะ ล้มไปแล้วหนึ่งครับ เราไม่มีการ์ดขัดเขาเท่าไหร่เพราะงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค วันนี้ตายสองรอบแล้วนะครับ คนบนก็ใกล้ตายเนาะ เอ้าผมคิดว่าเพื่อนอยู่กับเรา เพื่อนไม่ได้อยู่บนรถเหรอ อ้าว โดนนะครับอย่างนี้ อือหือ เจ็บๆครับ เฮ้ย มีใบอะดิ <laughs> เรามีใหม่อะดิเพื่อน แฮกิดขึ้นมาพอดีนะ เรายังไม่ทันตกจากแฮกิดคันแรกเลยครับ แฮกิดคันที่สองมาพอดีนะ เราต้องฆ่าชื่ออะไรนะ คนนี้ตายสามรอบแล้วครับ ไม่ลุกแล้วนะ เฮ้ย สองเหรอ อ๋อ แสดงว่าสลับกันตายเนาะ โอเค เฮ้ย ไม่โดน เอ้า เพื่อนเราขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลงฮะ คนนี้น่าจะเกือบตายแล้วนะ เรากดดันบอร์ดไปอีกครับ โกเลมสามตัวรอนหนึ่งนะ รอนบอกโดนเด้งทีหนึ่งไม่พอครับ ไม่พอใจไปต่อ แล้วผมดักไปหนึ่งคน นั้นเลือดเหลือเก้าสิบครับ อันนี้ตายครั้งที่สามจริงละ สุดจัดครับ เพื่อนเราเล่นดีมากนะ อืม เดี๋ยวแบกเลยครับ ถึงแบบผมจะงงๆอยู่ก็ตามว่าเพื่อนทำอะไรบ้างนะ ไม่ใช่ เพราะมันมีให้ชวนเพื่อนด้วย ไปกันต่ออีกแมตช์หนึ่งครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะว่าพอ Companion เรานำ พอเราเอาตัวที่มันค่อนข้างจะ Impact ต่อเกมเนี่ย มาเล่นรัวๆอะไรเงี้ยอีกฝ่ายเขาค่อนข้างเคลียร์ยากนะ บอร์ดเขาจะตามมากๆครับ Weasley คือเก่งในแนวนั้นนะ แต่ถ้าสมมุติว่า Companion หมดแล้ว หรือว่า จังหวะการใช้ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย อีกฝ่ายแก้ทางได้อะไรเงี้ย ตัว deck มันก็จะไม่มีความเก่งที่สู้กับ deck อื่นๆได้นะ อ่า monster ไม่ได้เลือดเยอะขึ้น เวทไม่ได้แรงขึ้นครับ อ่า แต่ถ้าสมมติว่าใครที่เลเวลการ์ดเยอะกว่าอีกฝ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ย สายตรงสายเติมอะไรเงี้ย ก็คงจะได้เปรียบมากๆนะ อืม โอเคครับ เพื่อนกลางหมอกให้ เอาแล้วดึงไม่โดนด้วยอย่างนี้ ระเบิดตัวตายไปครับ แล้วผมปล่อยพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งไง โอเค ยังไม่ใช้แล้วกัน เล่นนี้ก่อนครับ แล้วก็ตั้งบุตั้งบอมนะ เดินมาช่วยโกเลมตีหน่อย จะได้ตายเร็วๆนะไอ้แฝดนี้ อ่า เดินมาติดกันครับ อ่า เขาก็มีเจ้าใหญ่ยักษ์เหมือนกันนะ น้องชายแฮกริดครับ ส่งบุ๊กไป ส่งโกเลมไปนะ แล้วเราก็เอา
All right, everyone.
รอนเคลียร์กอมเข้าไปครับ มันไม่ใช่กอมนะ มันกอล์ฟนะ ตัว ดับเบิลยู นะ แต่ผมชอบเรียกกอม
Keep going. You got this.
เอ้า อวาดามาอีกแล้วครับ
Bombastic bomb.
แล้วบอร์ดเรานำจัดๆครับตอนนี้
Inflatus.
อืม โดนสองไปเลย โดนสองไปเลยครับ จังหวะนี้ เดินซ้อนกัน แล้วผมกะจังหวะได้ดีจัดนะ อุ๊ย
That's not how you play with
โอเค เรารอด แล้วเราเดินมาแล้วไง เราเดินมาแล้วไง
All right, everyone.
เอาแล้วก็เราไปไง เราไปครับ อุ้ย แล้วเพื่อนมีขีดรอนด้วย
This will be easy. All right, everyone. We're in this together now. Bombastic bomb.
รอนเรา รอนเพื่อนเราใช่ไหม รอนเพื่อนเราไปแล้วครับ จังหวะนี้ เราชนหน้ารอนไปทีนึงครับ ยืนซ้อนกันอีกแล้ว ไม่เข็ด สองคนนี้ไม่เข็ด ลวงไปหนึ่งครับ เอาละเพื่อนเรากดผิดแน่นอนนะจังหวะนี้ ผมยังไม่ได้ใช้โปรเดคโปรโทรุมเลยเนาะ ยังไม่มีจังหวะให้เกาะเลยครับ ทำ damage อย่างเดียว แล้วผมมาใหม่ไง ผมกิมเมียไว้ใหม่ไง อุ้ย แล้วเขาสโนว์บอลมาครับ
Don't worry.
เอาเพื่อนเราเล็งคนคนบนเราเล็งคนล่าง จังหวะสวยจัด
Don't even bother.
แล้วยืนซ้อนกันอีกแล้วครับ จังหวะนี้
Monster
<laughs> อย่ายืนซ้อนกันมากนะ พยายามอย่าไปใกล้กันมากครับ ไม่งั้นโดนรวบ โดนวิสแบงอะไรอย่างงี้เนาะ โดนเอ็กเพรียมัสซ้อนกันสามรอบเลยนะ damage แรงมากครับ แล้วเขาแก้อะไรไม่ได้ด้วยเนาะ เพราะมัน disarm ครับ ทำให้เขาใช้คาถาไม่ได้เนาะ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สาม เกมที่เอามาให้ดูกันนะสำหรับ deck Weasley ครับ ฝาแฝดสุดเกรียนพี่ชายของรอน Weasley นั่นเองนะ อ่า ก็เป็น deck ที่เก่งมากๆสำหรับการใช้ Companion นะ ยิ่งเอาตัวที่มันมี Impact สูงๆ สามารถพลิกเกมได้เนี่ย รอนวิสลีย์ เอ่อ มักกอนนาเกาหรือแม้กระทั่งถ้าสมมติว่าอยากเล่นสายเวท เอาเฮอร์ไมโอนี่ไปอะไรเงี้ย แล้วถ้าได้พวกนี้รัวๆ แล้วเรา combo กับการ์ดที่เอาไปอะไรเงี้ยเนาะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ดีแล้วก็เก่งมากๆครับ อ่า แต่ต้องพยายามที่จะควบคุมแล้วก็ control เกมดีๆนะ แล้วก็ใช้ combo ที่ตัวเองจัดไว้ครับ อ่า อย่างผมเนี่ยก็จะเน้นไปที่การคุมบอร์ด แล้วก็โถมไปพร้อมกับ Bombastic Bomb Block เนาะ อ่า ให้รอนมีระเบิด ให้ กอล์ฟมีระเบิดอะไรเงี้ยเนาะ ส่วนถ้าสมมติว่าใครเล่น เอ่อ เฮอร์ไมก็อาจจะต้องเอาเวทไป combo ด้วยแบบดีๆครับ หรือไม่ก็ถ้าเล่นมักกอนนาเกาก็เอาค่าไล่ต่ำๆไปเพื่ออาจจะได้คอม เอ่อ ได้วนการ์ดรัวๆแล้วได้ golem ฟรีอะไรเงี้ย อ่า ได้ golem ฟรีบ่อยๆ เอามักกอนนาเกายืนนานๆอะไรเงี้ย เออ ก็เก่งไปอีกแบบครับ สามารถจัดได้หลายแบบมากๆนะ เพราะว่าการ์ดใน deck เนี่ยมันไม่ได้ fix เนาะ มันไปเล่นกับ Companion มากกว่า การ์ดใน deck เนี่ยอาจจะใส่พวกการ์ดเก่งๆทั่วไป หรือไม่ก็ใส่พวกการ์ดที่เรามีเลเวลเยอะก็ได้ครับ อ่า เพราะฉะนั้นจัดได้หลากหลายมาก เล่นสนุกมาก ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลย อยากดู deck อะไรต่อไป หรือชอบ deck ไหน อยากเห็นการ์ดอะไร สามารถบอกได้เลย เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะเป็นคลิปของ เอ่อ Companion ใบใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันนี้เนาะ แต่ว่าเพียงแค่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันลงก่อนครับ อ่า ลงก่อนอัปเดตนะ เพราะฉะนั้นก็เลย เอ่อ ไว้เป็นคลิปต่อไป เดี๋ยวผมได้มาผมจะมารีวิวให้นะ สำหรับ Harry Potter ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ